กะเพรา
อืมกะเพราเหรอ
พร้อมกุ้งไข่ดาว
กะเพรากุ้งไข่ดาวเขาบอกว่าต้องอะไรนะรวมทะเลรวมเออเอาไหมคุณนายเอาทะเลรวมไหมมีกุ้งมีหมึกมีมีปลาไหมไม่ใช่มีนะนะ
มีมีกุ้งกับหมึก
เออมีกุ้งกับหมึกเอาเป็นผัดกะเพราทะเลรวมใช่ไหมผมว่าผมจะกิน เห็นพี่พีทกินแล้วอยากกินอ่ะไอหมูกรอบคั่วพริกเกลือใช่คือเห็นเขากินแล้วเขาบอกอร่อยมันก็เลยอยากลองเดี๋ยวเอาหมูกรอบคั่วพริกเกลือดีกว่าแล้วก็อะไรนะต้มยำด้วยต้มยำถ้วยหนึ่งต้มยำทะเลรวมอ่าถ้วยหนึ่งนะครับเขาบอกว่าสั่งข้าวน้อยๆด้วยนะคุณนายเอาข้าวน้อยๆว่ากลับเขาให้เยอะมากแล้วอะไรรู้ไหมข้าวเติมได้ไม่อั้นด้วยถ้าหมดแล้วเติมได้เออดีเลยเขาว่าสั่งละสั่งละเดี๋ยวเราไปดูคุณนายสั่งเลยครับผมเอา
กะเพราทะเลเหรอ
กะเพราใช่กะเพราทะเลรวม
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดเหรอแต่เราก็ อ๋อหมูกรอบหมดแต่กุ้งมีอยู่ใช่ไหมพี่โอเคได้
งั้นก็ขีดขีดซะ
อืมงั้นเอาเป็นกะเพรากุ้งใช่ไหมอ่ากะเพรากุ้งบวกไข่ดาวหมูกรอบหมดอ่ะ
อืม ไข่ดาวหนึ่ง หมึกหมดมัน
หมึกหมดใช่หมูกรอบหมดหมึกหมดเอา
แล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
ผมเอาเป็นอะไรดีอ่ะนึกก่อนนะ